มีอะไรจะบอกดูได้แล้วเว้ย ไปอวกาศกัน ไปที่ดาวนาแม็ก นี่ดาวนาแม็กหรือเปล่า ไม่ นี่ดาวนาแม็กหรือเปล่า ไม่ นี่ดาวนาแม็กหรือเปล่า ใช่แล้ว โคตรน่าเบื่อเลยเว้ย อันนั้นยานใคร พวกเราจะตายกันหมดจะมาดาวนาแม็กแล้ว
ไงเวจิต้า
ไงขวด ปลายขวด ก็ผมมาที่นี่เพื่อเอาสิ่งนั้น ขอสิ่งนั้นได้ไหม
ไม่
เอาสิ่งนั้นมา
ไม่
แล้วเราจะฆ่าเด็ก เอาสิ่งนั้นมา
นี่
ดี ทีนี้ฆ่าเขา
ไรวะ
ทีนี้ฆ่าเด็กอีกตัว
ไม่
ห้อง นี่มันคือเหี้ยอะไรเนี่ย มาตามมาหรือเปล่า พวกเราจะตายกันหมด ใช้มาตะวันสิวะแต่เป็นความคิดที่ดี มาตะวัน
เวนไอ้เหี้ย
ขอถามหน่อย มีอะไรจะพูดก่อนจะฆ่าแกมั่งไหม ฉันมีไอ้นั่น แน่นอน เวอร์ใจหน้า พวกเรารอด แล้วเรื่องไอ้นั่นล่ะ เรามีนั่นอยู่ ชื่อฉันคือ ไอ้หนูตัวเขียว ฉันชื่อเด็ดเด้เว้ย โดโดเลียตายแล้วเหรอ ไปจากการเวจิต้า เราอยู่ที่นี่โกฮังปกป้องไอ้หนูตัวเขียวไง ส่วนบูมว่า อย่าทำอะไรและอย่าพูดอะไรจนกว่าเรื่องนี้มันจะจบ ดี ได้นั่นแล้ว ไปหาไอ้นั่นต่อ ไงเกย์
ไม่แน่ฉันอาจจะเป็นเกย์แต่ก็ต้องตามว่าเรียกฉันว่าเกย์ไอ้เหี้ยโอ้ไม่
นายเป็นใคร
ฉันคือผู้เฒ่าสูงสุด
โอเค
แต่นายสามารถเรียกฉันได้ว่า super ultra mega
เอานี่ไป งานนี้ได้พูดยาวแน่
โอ้โห
โยนนั่นออกไป ฉันได้นั่นแล้ว
<laughs>
พูดจริงนะโกฮังหายไปไหนเนี่ย โอ้ไงวิธีเนี่ย ยังมีนั่นอยู่ ซาบอลตายแล้วเหรอ ตายแล้วครับ เมื่อเรียกกีนิวมา เอ ไม่ตายแต่วันนี้วันอะไรกันเนี่ย Ultimate Alpha Omega ผู้เฒ่าสูงสุด โอ้หวัดดี ทำไมฉันอยู่นี่ แล้วทำไมฉันถึงอยู่นี่ ช่างแม่ง up level มีความหมายอะไรเนี่ย อันที่จริงก็ไม่ ไอเด็กเวนแกเป็นเป้าหมายต่อไปที่ฉันจะฆ่าแก ไม่มีเวลาแล้วหน่วยรบพิเศษกีนิวกำลังมา กีนิวคืออะไรวะ
ตอนนี้เลยาตา
กีนิวดีซื้อบ โอลุโด
ลิคู
แล้วพวกเราคือ
หน่วยรบพิเศษ
ไงเพื่อนมาแล้วยานโกคูฆ่าหน่วยรบพิเศษกีนิว ไม่ต้องห่วงเพื่อนจะช่วยนายเอง เอาเข้าใส่เครื่องพอร์ต ฉันรู้สึกว่าไม่ค่อยดี ฟรีเซอร์อยู่ไหนเนี่ย ทีมที่ตามันไม่ตลกไม่เคยมีอะไรตลกและไม่มีอะไรตลกนี่เอาไปใส่ซะกูจะนอน โกฮังตอนนี้เราเจอกับไอ้นั่นแล้วดีแต่เขามาทำไมเนี่ยไง แล้วเราควรจะชุบพิกโกโลมา
ใช่
แล้วพามาที่นาเมก
ไม่ไอ้
ไงสวัสดีอยากดูอะไรเจ๋งๆไหมเออก็ได้
ว้าว
ปอยข้อสุดท้ายแล้ว
หยุดทำเป็นเล่นและขอพรให้ฉันเป็นอมตะสักที
ได้ละมั้ง
ฉันเป็นอมตะหรือยังเนี่ย
ฉันไม่รู้มาดูกันเลย
โอ้โหเขาเตี้ย ฮะฉันไม่กลัวแกหรอกเว้ย แล้วถ้าเป็นอย่างนี้ล่ะ
ทำเสียงหล่อเพื่อ
เอาละใครต่อ ฉันเป็นสองคนแล้วไง
คุณลิลินไม่
ฉันโอเค
ฮะได้ไงไง และนี่คือร่างสุดท้ายของฉันเกิดอะไรขึ้นกับร่างที่สามอ่ะ
ฉันไม่สนหรอกมันเกิดอะไรขึ้นเพราะฉันเป็นซุปเปอร์ไซยาโอ้ ไม่ฟรีเซอร์อย่าทำอะไรกูเลย
โทษนะมึงเป็นอะไรนะ
ฉันเป็นซุปเปอร์ไซยาโอ้
จริงมึงยังเป็นไม่ได้ด้วยซ้ำ
ฉันซุปเปอร์ไซยา
ตอนนี้ถึงเวลาแกตาย
ใช่
ปล่อยเวจิต้าเดี๋ยวนี้แล้วนี่มึงเป็นใคร
โอ้เป็นซุปเปอร์ไซยา
โอ้ไม่ แกฆ่าเวจิต้าแกตายแน่ นี่จะไปพบนายช่วย
ไม่ โอ้มันไม่ได้ผลเลยสงสัยต้องใช้วิธีนั้นแล้วล่ะ มันน่าจะได้ผลนะ
หยุดนะไม่หยุดนะไม่หยุดนะ ข้างมันอยู่ด้วยตัวเองก็ได้วะเนี่ยอะไรวะ เฮ้ย พ่อชนะแล้วเราทำได้แล้วเพื่อนเราก็ไม่ตายโอ้ยสลัดลาซัญญาเอเคมีวันตายเว้ย
ทำไมต้องเป็นกู
พิกโกโล ทำไม ถึงทำแบบนี้
เฮ้ยความอดทนของฉันมันถึงขีดสุดแล้ว ไปพิกโกโลไว้ซะ
เอแล้วนี่มันเฮียอะไรเนี่ย
ฉันคือซุปเปอร์แซนด์วิช
ไอ้เวน
เอาแย่แล้ว
เวนโกคูตายแล้ว
พูดจริงหรือพูดเล่นเนี่ย
พูดเล่นเจ้าพิภพเรายังมีนั่นอยู่ไอ้นั่นไอ้เวนเอ้ย
กูเริ่มเหนื่อยแล้วเดี๋ยวนั่นมันมังกรใช่ไหม
ใช่บาย
เดี๋ยว
ทำไมฉันเป็นอมตะ
เอามึงพูดภาษาเดามันเอาไม่กูอ่านให้ก็ได้ และฉันอยู่นี่ด้วย
ไอ้เวนคนไหนมันทำอย่างนี้วะเนี่ย ไง
แกไอ้เหี้ย
ไอ้ลิงส้นเป็นลิงอย่างดีกว่าจิ้งจกเหรอวะ
โอ้ไม่ฟิเซอร์ไม่เอาจะเล่นข้างหลัง
แล้วกลับมาได้ไงวะเหมือนว่า Dragon Ball จะพาพวกเรากลับมาทั้งหมดเลยอะ
ทั้งหมดเลยเหรอ ไงทุกคนฉันกำลังจะตาย
มีอะไรจะสั่งเสียไหมครับ
ฉันอยู่มานานและจะบอกอะไรให้แล้วควรเก็บตังค์ เอาไว้ซื้อ PS5
เดี๋ยวก็หาคนใหม่ได้ ฉันเบื่อแล้ว
การต่อสู้ครั้งนี้มันยังไม่จบเว้ยดีดิสโครงสร้าง ไง
ยานแกอยู่ที่ไหน ทางนั้น
<laughs> Yay!